มาดูอุบัติเหตุค่ะเป็นรถพ่วงชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วงด้วยกันเองนะคะโดยในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสติดอยู่ในซากรถด้วยค่ะและทีนี้จากการตรวจสอบนะคะก็ยังพบว่ามียาเสพติดอยู่ในรถด้วยค่ะ โดยพันตำรวจโทสามารถบุญยฤทธิ์สารวัตรสอบสวนสภ.พนัสนิคมได้รับแจ้งมานะคะว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงชนท้ายรถบรรทุกพ่วง นี่นะคะก็มีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสติดอยู่ในซากรถค่ะ
ครับ
เหตุการณ์อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนสาย 331 ค่ะเข้าฉะเชิงเทรายูเทิร์นแปลงกฐินหมู่ 9 ตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับหน่วยกู้ภัยนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุกเทรลเลอร์เนี่ยค่ะ2คันนี้นะคะชนท้ายกันอยู่แล้วก็มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ1ราย โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยกันงัดประตูออกมาใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ
กว่าจะสามารถช่วยเหลือแล้วก็นำตัว ออกมาได้บาดแผลเนี่ยก็มีศีรษะแตกขาซ้ายผิดรูปลำตัวถูกเศษกระจกบาดมีบาดแผลหลายแห่งชื่อว่านายพิชิตชัยโนนทิงอายุ32ปี เอาตัวออกมาได้มีบาดแผลสาหัสเลยแต่ก็ยังอยู่ในอาการโวยวายค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เอ๊ะมันผิดแปลกไป
ใช่ครับ
บาดเจ็บแต่โวยวาย ระหว่างที่กำลังช่วยเหลือคนเจ็บอยู่เนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบเอกสารพบว่ามียาบ้าอยู่ที่เบาะหลังรถอยู่2เม็ดนะคะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนคนเจ็บเนี่ยก็ให้กู้ชีพนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลพนัสนิคมทันทีแล้วก็ต้องอายัดตัวไว้สอบถามด้วยเพราะว่า
ครับ
มียาเสพติดด้วยนะคะตำรวจค้นเจอยาเสพติดโดยจากการสอบถาม
ใช่ครับ
นายวสันต์จันทองซึ่งเป็นคนขับรถยนต์บรรทุกคันที่ถูกชนท้ายค่ะก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยตนเองกำลังขับรถไปส่งสินค้าที่ปราจีนบุรีระหว่างทางข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุเกิดอยู่ก่อนแล้วก็เลยชะลอแล้วก็เบรกรถทำเหมือนกับคันอื่นๆนะคะเพราะมันมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอเขาเบรกรถชะลอรถอยู่ๆคู่กรณีค่ะก็ขับรถมาชนท้ายตนเองอย่างแรงเลยนะคะอัดก๊อปปี้เข้ามาเลยอ่ะโดยเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เปิดเผยว่าตอนนี้ต้องอายัดตัวผู้ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ทำการตรวจหาสารเสพติดเพิ่มเติมพร้อมกับจะต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ครับ
แล้วก็จะดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดตามกฎหมายเพิ่ม